รอบๆตัวเรานั้นนะครับ มีพรรณไม้อยู่หลากหลายชนิด แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าพรรณไม้เหล่านี้มีชื่อเรียกว่าอะไร และมีประโยชน์อย่างไร แต่คนไทยในอดีตรู้จักนำพืชที่อยู่รอบตัวมาใช้เป็นปัจจัยสี่ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญ แต่ปัจจุบันภูมิปัญญาเหล่านั้นกำลังจะสูญหายไปครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมเมือง พรรณไม้ให้สีเป็นทรัพยากรพืชท้องถิ่นในบ้านเราอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ เนื่องจากว่าเป็นวัตถุดิบที่มีราคาถูกที่พบได้ทั่วไปในชุมชน แต่สามารถนำไปใช้ในการสร้างเป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงในปัจจุบัน ดังนั้นการรวบรวมข้อมูลภูมิปัญญาพรรณไม้ให้สีของประเทศไทยนะครับ จึงควรรีบที่จะดำเนินการเพื่อจะได้มีฐานข้อมูลกลางสำหรับการเข้าถึงและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างชุมชนและนักวิชาการ
แผ่นฟางรองพื้นก่อน แล้วก็นำน้ำครามมาเติมค่ะเขาจะออกสีม่วงค่ะ
สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน หรือ BEDO จึงได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จัดทำโครงการข้อมูลบัญชีรายการพรรณไม้ให้สีที่มีศักยภาพในการใช้ประโยชน์
ทำไมมีดอกนี่คล้ายกันมาก นะครับเนาะย้อมแล้วได้สีใกล้เคียงตัวได้แล้วครับ
สีเพนเล
นี่บ่
เนาะตัวนี้
เนาะคือได้ครับนี่
เออเราไม่ได้เอาของคุณนี่
ไกลๆ
ครับวันนี้ก็เป็นการประชุมตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลพรรณไม้ให้สีนะครับ เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านพฤกษศาสตร์กับผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับการย้อมสีนะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ บัญชีรายชื่อ ทรัพยากรพืชทรัพยากรพรรณไม้ให้สีที่มีประโยชน์ของ BEDO
ของเรามี อย่างเช่นสีเขียวกับสีเหลืองที่เราจะต้องการสีเขียว
ค่ะมีประโยชน์มากค่ะเพราะว่าชุมชนรุ่นหลังของกุดตะไคร้ชุมชน เล็กๆเนาะค่ะแต่จะได้มีประโยชน์คือรู้จักพรรณไม้ที่ ให้สี ทาง BEDO ทางอาจารย์ที่มาเก็บรวบรวมเนี่ยทำให้กระตุ้นให้คนที่มีอายุเหมือนแม่ที่ใช้มาอยู่แล้วนี่ให้รู้สึกว่ารักและหวงแหน ค่ะ พรรณไม้ให้สีทุกต้นทุกพันธุ์ในชุมชนค่ะ
เพื่อเก็บให้กับลูกหลานในอนาคต
ค่ะ ค่ะในอนาคต
ในการ บันทึกข้อมูล
ค่ะค่ะ
ผลจากการดำเนินงานในโครงการสำรวจรวบรวมพรรณไม้ให้สีในครั้งนี้นะครับทำให้เรามีฐานข้อมูลกลาง